ครับผมคือ Assassin's Creed หรือที่ทุกคนรู้จักกันนั่นก็คือ Assassin ผมนั้นเปรียบเสมือนกับนกสีน้ำเงินที่บินอยู่บนท้องฟ้า แล้วก็นะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้ ก็ร้อยล้านกว่าปีนะ ที่จะมาถึง ชีวิตประจำวันของผมนั่นก็คือการปีนป่าย การที่ผมจะปีนมาขึ้นอยู่ตรงนี้ได้ ก็ใช้เวลานานพอสมควร แล้วก็เวลาลงของผมนั่นเหรอ ง่ายๆนิดเดียวเอง กระโดดลงไปแม่งเลย เออเออชีวิตประจำวันผมนั่นเหรอ ก็มีปีนขึ้นหลังคา เดินไปเดินมาอยู่บนหลังคาบ้านคนอื่น กระโดดไปมา แล้วก็โหนไปมา อ้าว เดี๋ยวมุมกล้องหาย กระโดด วิ่ง แล้วก็กระโดด แล้วก็ข้ามไป อ้าว เฟรมเรทตก อ่ะ เดี๋ยว แล้วก็ข้าม นะ ชีวิตผมไม่มีอะไรมาก นะ บางครั้งผมก็ นะ ลื่นล้มบางครั้ง เออลื่นล้ม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เอา เอา ลื่นล้มสองคนเลย นะ ก็ทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะ บางครั้งผมก็เจอผู้คนที่ทำจะทำร้ายผมอย่างเดียวเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปล่อยหมอกควัน อ่ะ อืม บางครั้งผมก็เสียเปรียบมากเกินไป เอื้อ บางครั้ง frame rate มันก็ตกเกิน จนผมมองอะไรไม่เห็นเลย ท้ายก็เหลือทหารนายเดียวที่โดนชาวบ้านรุมทำร้าย แล้ว เอา เอา เอากิ่งไป ผมก็ต้องมานั่งดูชาวบ้านฟันทหาร เอาทหารทำร้ายชาวบ้านไม่ดีเลยนะ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยชาวบ้านก่อน เอาเดี๋ยวแทง ฟัน เอาฟันไม่โดน จะหลบไปไหนอ่ะ เออ เอื้อ เอื้อ ชาวบ้านนี้ก็ใจดีจังเลย ช่วยเราจัดการทหารด้วย โอเคเราไปกันต่อเถอะ แต่พอผมเดินไปเดินมา เจอทหารทำร้าย <laughs> ทำร้ายชาวบ้าน ผมก็ต้องทำการไปช่วย เออ แต่คงไม่จำเป็นแล้วล่ะ หรือจำเป็นดี เราเราเข้าร่วมไปแจมหน่อย ตายแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ เออ โอ้สวัสดีน้องหมา น้องหมา พอจะมีสักสองร้อยไหม ผมนี่ยืนขึ้นเลย โอเค ไม่เป็นไร เราไปก็ได้ แต่พอเราเดินมาอีกไม่สักพัก เราก็เจอทหารอีกแล้ว แล้วก็เข้าไปแทงคอ เออ แล้วก็ต้องสู้กันอีกแล้ว เออ ทำไมทหารจะทำร้ายเราอย่างเดียวเลยอ่ะ เก็บของหน่อย เอาจับเนื้อต้องตัวหน่อย รูปไร้ลมเล้า ผมก็ได้มาเจอประชาชนที่กำลัง ประท้วง แต่เควสดันขึ้นมา ผมคงต้องไปช่วยเขาแล้วแหละ ไปกันเถอะ เหินไปหา เอื้อ โอ้ยเลือดลด เพิ่มเลือดก่อน โอ้ยผมต้องช่วยเขา ผมต้องช่วยเขาให้ได้ เขาตอนนี้เขากำลังมีปัญหา อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว frame rate ตก ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค เอาวิ่งไปแล้วครับ วิ่งไป นะ โอ้ยโอ้ยขอ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย โอ้ย ขอทางหน่อย วิ่ง วิ่งไปไหนแล้วเนี่ย บางครั้งเขาก็ อ่านั่นไงเขา นั่นไงเขาอยู่นั่น เขาจะวิ่งวนทำไมอ่ะ เราต้องวิ่งไปดักหน้าเขา อ่า ต้องปีนบ้านคนอื่นไปเรื่อย นั่นไงเขา ไปสิครับ จะขึ้นทำไมเนี่ย โอ้ย บางครั้งมันก็ปีนยากเกินไป นะ ผมเจอเขาแล้วล่ะ เราผม เราเจอเขาแล้ว เอาเขาหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเขาหาย เขาอยู่นั่น เขาจะวิ่งหนีผมทำไมอ่ะ บางครั้งก็เจอคนไม่ดี เอ้ย เดี๋ยวจะไปไหน นั่นแหละ คนชั่ว ต้องโดนลงโทษนะครับ เรากลับมากันต่อที่ประชาชนกำลังประท้วงอยู่ เนื่องจาก เนื่องจากครชขนะไม่ให้เงินไปซื้อลำไย เลยประชาชนเลยต้องมาทูประท้วง เพื่อเอาเงินไปซื้อลำไยมากิน ผมก็คงต้องไปช่วยพวกเขาแล้วล่ะ อ่าเดี๋ยวผมขอลงก่อน อ่า ลงอย่างนุ่มนวล โอเค ผมเดินเข้าไปใน ฝูงชน เออโอ้ย ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย คนมันช่างเยอะอะไรเช่นนี้ อ๋อ อ๋อ เยอะจริงๆ อ๋อ เดี๋ยวปาระเบิดควันไปหน่อย เออ ต้องสู้กับทหารอีกแล้ว เออ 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 ทหารทำร้ายผมอีกแล้ว เออ ใจเย็นสิ มีอะไรค่อยๆคุยกัน เออ โอ้ย จะตายแล้ว อ๋อ เขาสั่นระฆัง ให้ผม อ๋อ แย่แล้ว พวกเขาเรียกกำลังเสริมมา ตอนนี้ผมมีปัญหาแล้วล่ะ โอ้ย ผมโต้กลับไม่ไหวแล้ว โอ้ย frame rate ก็ตกด้วย โอ้ สุดท้ายเขาก็ สุดท้ายทหารก็ตายหมด โอเค ตอนนี้เราก็มาเจอ ทหารรังแกชาวบ้าน แต่ดันมันมองมองมาหาเรา เราเลย เราต้องจัดการเขาซะก่อน ยิงสิครับ รอเลย เราต้องช่วยเขา เราต้องช่วยเขา โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนฟันหลัง โอ้ย เดี๋ยว ใจเย็น สามรุมหนึ่งนั่นเหรอ โอ้สี่ห้าหกเจ็ดรุมหนึ่งก็เจอมาแล้ว พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ แทงคอไป เดี๋ยวเดี๋ยวยืนทำอะไรครับ นั่นแหละ แต่พอผมเดินหันหลังเข้ามา เอ๊ะ พอผมเดินหันหลังมาเท่านั้นแหละ ผมเจอกล่อง ผมเลยเปิดออกมา แต่มันต้องพลิกล็อกนะสิ การพลิกล็อกนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผม มันจิ๊บจ้อย เจ้า อ่า เสียแค่ เสียไปแค่ดอกเดียวไม่เป็นไรหรอกครับ เรามาเริ่มต่อ กันดีกว่า เออ ไม่เป็นไรครับ ดอกที่สองก็ไม่เป็นไร เรายังเหลือสามดอกอยู่ อ่า เราปลดล็อกได้แล้ว เหลืออีกชั้นเดียว ทำใจ โอ้ยเจ้าอ้า เราเหลืออีกสองดอกครับ อ้าเราปลดล็อกได้งอ เราได้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพัน โอ้ อ้าว เขายังไม่ตาย แต่เราก็ต้องลูบไล้ลุมเล้าเขาก่อน จากนั้นเราก็ปิดชีพเขา โอเคครับ นะ สำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจที่แฟนเพจผมด้วยครับ ที่ Facebook นะ โอเคครับ สำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย